สวัสดีครับช่างทูล
สวัสดีครับ
ช่างทูลเป็นช่างที่เชี่ยวชาญด้านสีทาหลังคา มีประสบการณ์มามากมายกว่ากี่ปีฮะ
ห้าปีครับ
ห้าปี
ครับ
ถือว่าเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการนี้เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยอยากทราบว่าจุดเริ่มต้นของการที่ช่างทูลเนี่ยมาเป็นช่างสีพ่นหลังคาคืออะไรฮะ
เป็นเซลแมนมาก่อน
อืม
แล้วก็จังหวะอย่างไรไม่รู้ก็เลยได้มาทำงานสีหลังคาเลยก็เลยจับจังหวะเดียวไปเลย
อ๋อจับจังหวะเดียวเลยมีมีแบบช่วงรับเหมาก่อสร้างบ้างไหมฮะ
ครับ ครับ อ่าไม่มีครับ
ทุกวันนี้งานทาสีทาหลังคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงช่าง
อ่าเพิ่มขึ้นครับ
อืมแนวโน้ม
เพราะว่าบ้านมันก็เก่าไปเรื่อยๆ
ครับ
พอเก่าเราก็ต้องรีโนเวทบ้านใหม่ครับผม
ส่วนมากเนี่ยจะเป็นหลังคาโมเนียหรือว่าหลังคาลอนคู่ครับช่าง
ส่วนใหญ่จะเป็นโมเนียครับ
อืม
รอนคู่ส่วนมากมันจะไม่คุ้มเพราะว่าสมัยก่อนมันแค่สามมิลหรือสี่มิลเองเดี๋ยวนี้มันห้ามิลครึ่งแล้ว
ครับ
ครับถ้าเปลี่ยนใหม่คุ้มกว่า
อืม อ่าการพ่นสีทาหลังคากับการทาสีทาหลังคาสองอย่างเนี้ยมีความแตกต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียครับช่าง
ครับข้อดีของการพ่นคือ อ่าความละเอียดของสีความสม่ำเสมอและเข้าหน้ากระเบื้องได้ดีกว่ากันเร็วแล้วก็ประหยัดสีครับ อ่าส่วนทาเนี่ยสีอาจจะกองบ้างไม่สม่ำเสมอและไม่สามารถเข้าหน้ากระเบื้องได้หมดครับ แต่ส่วนการพ่นเนี่ยก็พ่นไม่ได้หมดถ้าเราพ่นไม่ได้เราต้องทาเอาเช่นอ่าขอบข้าง
อืม อืม
แล้วก็ขอบกระเบื้องครับเราต้องใช้แปรงแล้วก็ลูกกลิ้งช่วยครับ
ครับ เข้าใจว่างานสีหลังคาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องงาน renovate ถูกไหมช่าง
ใช่ครับ
อ่าแล้วอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยากที่จะ renovate หลังคาใหม่ครับ
หลังคาถ้าอ่ามันมันเป็นตัวคุมบ้านเนาะถ้าเราทำใหม่ปุ๊บมันก็จะมองดูแล้วสดดีครับ
อืม
ครับดูเป็นบ้านใหม่ไปเลย ครับถ้าเราทาสีบ้านไม่ทาหลังคามันก็เป็นเก่า
อืม พูดถึงเทรนด์ของสีหลังคาครับตอนนี้เทรนด์เป็นไงบ้างครับช่าง
ๆตอนนี้ก็เทรนก็มาเป็นสีเทาครับ
อ่าสีเทา
เทาเทากาไฟ
เทากราไฟต์
เทานกพิราบ
เทานกพิราบ
ครับ
อ่าก็เรียกว่าเป็นเทาโทนที่ออกเข้มๆหน่อยถูกไหมฮะอะไรคือสิ่งที่ช่างทูนเนี่ยตัดสินใจใช้ตัว
ครับ
ซินโนเท็ก รูฟเพ้นท์ ของ Beger เป็นหลักในการพ่นสีทาหลังคาครับ
คุณภาพของสีคุณภาพสูงครับ
อืม
เนื้อเหนียว
อืม
ข้นดี
ข้น
ครับแล้วเวลาพ่นมันสนุกมือด้วย
อ๋อพ่นสนุกมือ
ครับผม
ขึ้นง่ายไหมช่าง
ขึ้นครับเราต้องรองพื้นหนาๆหน่อย
อ่า
ครับ
ถ้าถ้ารองพื้นก็จะทำให้ขึ้นได้ง่ายขึ้น
ครับได้ง่ายขึ้นครับ
คุณภาพของ ซินโนเท็ก รูฟเพ้นท์ ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นเป็นยังไงบ้างแตกต่างไหมครับ
มันพ่นขึ้นได้เร็วครับ
อืม
เนื้อสีมันหนา
อืม
แล้วก็เวลาเคลือบเงาเราก็จะเงาเงามากครับ
เฉดสีนะครับปัจจุบันเนี่ย ซินโนเท็ก รูฟเพ้นท์ มีมากถึง สี่สิบ กว่าเฉดสีเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะ เฉดสีไหนที่เป็น top ของช่างที่ช่างมักจะเจอบ่อย
ส่วนมากเขาจะเลือกสีเทาครับ
ๆอ่า
เทากาไฟสามศูนย์หนึ่งสอง
อ่า
แล้วก็สามศูนย์หนึ่งเก้าถ้าเป็นสีแดงก็เป็น แดงโอลิมปัสสามหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
ถ้าน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลเข้มสามห้าเจ็ดเก้า
อ่ะ
น้ำตาลคาราเมลเข้มครับ
โอ้โห ช่างจำรหัสได้เป๊ะเลยนะครับยืนยันเป็นอย่างดีว่าช่างใช้ซินโนเท็กรูฟเพ้นท์มานานมากเลย
ครับ
ประมาณปีที่แล้วนะครับ Beger ก็ได้ออกสีทาหลังคาเฉดใหม่ สอง เฉดด้วยกันเนาะ
ครับ
ก็คือ สามศูนย์หนึ่งหก ตัวเทา Midnight กับ สามศูนย์สองหนึ่ง ตัว Winter Grey หรือว่าเทาเหมัน
ครับ
ช่างได้ลองใช้หรือยังเป็นไงบ้างฮะ
ลองใช้แล้วครับมันมันก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง
ครับสำหรับ อาร์ สามศูนย์หนึ่งหก ที่ช่างเคยใช้เทา Midnight เนี่ยลูกค้าเขาจะเลือกกรณีไหนครับ
ครับ อ่าเลือกกรณีที่ว่าสามศูนย์หนึ่งสองเป็นเทากาไฟ
อืม
มันจะอ่อนไป
อืม
แล้วสามศูนย์หนึ่งเก้าเทานกพิราบมันจะเข้มไปลูกค้าเลยขอเลือกตัวกลางๆเป็นสามศูนย์หนึ่งหกเทามิดไนท์ครับ
อืม อ่าโอ้นี่คือ insight ชั้นยอดเลย คำถามเดียวกันเลยครับช่าง อาร์ สามศูนย์สองหนึ่ง เทาเหมัน
ครับ
ลูกค้าจะเลือกใช้ตัวนี้กรณีไหนครับ
กรณีที่ว่าเทาคลาสสิกมันจะอ่อนไปถ้าเป็นเทา กาไฟสามศูนย์หนึ่งสองมันจะเข้ม
ครับ
ลูกค้าก็ต้องเลือกกลางๆสามศูนย์สองหนึ่งครับเทาเฮมัน
ก็เราเดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้ว ลูกค้าเนี่ยให้ความสำคัญกับในเรื่องของสีทาหลังคากันความร้อนไหมครับ
ส่วนมากถ้าสีกันร้อนจะเป็นพวกโกดังหรือโรงงานครับ
ครับ ก็วันนี้เราได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์มากมายจากช่างทูลนะครับที่เป็นช่างพ่นสีหลังคาตัวจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ช่างมีงานปังๆตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ